ไปอีกรอบขอดูมือหน่อยครับ
โอ้โห แล้วก็พอพูดคำว่าเอาเอก
เอาเอง
เอาไหม
อย่าหยุดดิเอาอีกใช่ไหม
ว่าสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต ว่า
ฝันคงจบหลายสิ่งที่ดี
ใจที่ไม่รู้
ขอบคุณที่รักกัน
ทุกคนฮะมานี่ฮะ
เรื่องฮะ
เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปลงไอจีช่อง7กันดีกว่า
อันนี้ ผมขอ
ได้ไหมครับ
ได้นะได้นะ เออเราเรียนจังหวัดอะไรมีเฮ้ยเอานักแสดงทุกคนดิ
ใช่ไงทุกคน
ที่
เฮ้ย
อ่ะ
ไปหน้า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 แล้วไปหน้า
ถูกไหม
ไปหน้าเชิญนะ